แต่ว่าร้อนอันดับแรกต้องยกให้ท่านนี้นะครับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวสหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยนะครับอดีตผบ.ตร.เมื่อวานให้สัมภาษณ์หลังไปพบกับกรรมการปปช.ให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับ เราจะได้สอบถามท่านว่ามีอะไรเป็นข้อมูลใหม่นะพูดเมื่อไหร่ก็ร้อนเมื่อนั้นเพราะท่านเป็นคนตรงไปตรงมา อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับท่านเสรีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณสำราญน้องหมิวพี่เสรีนะ
ครับ ท่านสบายดีนะครับ
ครับสบายมากๆเลย
<laughs> สบายมากๆนะเอาตรงไปตรงมาเลยขอตรงประเด็นเข้าประเด็นเลยเมื่อวานข้อมูลใหม่ๆเรื่องใหม่ๆที่ท่านเสรีพิศุทธ์ไปให้การกับกรรมการปปช.คุณเอกวิทย์ใช่ไหมเมื่อวานนี้
ครับ ใช่ใช่ใช่
อ๋อมีเรื่องอะไรบ้างครับลองลำดับ1 2 3เวลาจะไม่มากท่านครับแต่ว่าท่านพูดเป๊ะๆอยู่แล้ว
คุณเอกวิทย์ก็โอเคลงมาซักถามด้วยตัวเองนะฮะ
ครับ
นะครับก็โอเคนะมันเป็นเรื่องสำคัญผู้ใหญ่โดยเฉพาะกรรมการก็ควรจะต้องมาทำหน้าที่ให้เต็มที่เมื่อวานผมก็เลยให้ข้อมูลเพิ่มเติมไปหลังจากที่ให้การครั้งที่แล้วนะ
ครับ
ครั้งที่แล้วก็ให้การไปนะตามข้อเท็จจริงหมดแล้วล่ะนะแต่ผมก็รู้ว่ามันจำเป็นจะต้องมีอะไรเพิ่มเติมนะ คือก็กลับมาก็มาทบทวนนะไอเอกสารของผมข้อความในไลน์ต่างๆอย่างเงี้ย
ครับ
นะว่าคิวท่านเสรีวันนั้นเวลานี้ผมก็ให้การเพิ่มเติมว่าข้อความอย่างเนี้ยนะ มันหมายความว่า
ครับ
ไม่ได้นัดพบผมคนเดียวนี่ นัดพบคนอื่นด้วยใช่ไหมฮะ
อ๋อ ใช่ครับ
แล้วตรงนั้นนอกจากนั้นผมฟังรายการหมาแก่บอกว่าสุรเชษฐ์ หักพาลน่ะมันก็ไปพบ ผมก็โทรไปถามสุรเชษฐ์ไปเปล่าไปครับเห็นไหม
อ๋อ อ๋อ
เห็นเป็นไงไม่ป่วยครับอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะ
<laughs>
ผมก็เลยให้การข้อมูลแล้วก็ให้เพิ่มเติมไว้ด้วยเนี่ย คุณทักษิณเนี่ยนะ ในความคิดของผมนะ
ครับ
บางทีอาจจะใช้โรงพยาบาลเนี่ยเมื่อป่วยไม่ป่วยเนี่ยนะ จะไปรับแขกนอกโรงพยาบาลก็ไม่ได้เพราะตัวมันอยู่โรงพยาบาลใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยใช้โรงพยาบาลนะเป็นที่รับแขก
อืม
แทนถูกไหม
ครับ
นะทำไมใช้ที่โรงพยาบาลเป็นที่รับแขกก็ไปรับแขกข้างนอกไม่ได้เนี่ยพอวันไหนไม่มีแขกก็ กลับไปนอนบ้านนั่นแหละก็เหมือนผมเนี่ยขึ้นไปเยี่ยมคุณทักษิณทั้งไปทั้งกลับ2 ครั้ง
ครับ
3-4 เที่ยวอะไรเงี้ยนะ
อืม
ไม่เคยเจอใครเลยไม่มีใครเคยเห็นผม
อ๋อ
นะเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็ไม่เห็นพยาบาลก็ไม่เห็นอะไรก็ไม่เห็น นะอ้าวแล้วเวลาคุณทักษิณจะหลบไปนอนบ้านมันไม่ได้เหรอ
<laughs>
โง่นอนโรงพยาบาลทำไมตั้ง6 เดือน
อันนี้ท่านคิดเอาเองนะ
ใช่ไหม คิดเองได้คิดได้ไหม
คิดเอง คิดได้ครับ
ใช่ไหม เป็นประเด็นเพื่อให้ กรรมการปปช.ก็ไปตรวจสอบไงเพิ่มเติมถูกไหม
รวมความแล้วท่านไป2 ครั้งใช่ไหมท่านเสรี
ใช่
2 ครั้ง นะเอาละก็ไปย้ำวันนี้ว่าเราไป2 ครั้งสภาพการเป็นยังไงบ้างนะและข้อมูลประเด็นอื่นๆล่ะครับ
ผมก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่ากรรมการจำได้ไหมเวลาราชทัณฑ์เขาให้คุณทักษิณมา พักที่โรงพยาบาลมาพักโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยเขาให้ญาติ10 คนเขาเยี่ยมด้วย ใช่ไหม ก็มีครอบครัวนะแม้กระทั่งปุ้งเองแพทองธารเนี่ยนะหรือโอ๊คเอิร์กลูกภรรยาหญิงอ้อมาเยี่ยมได้
ครับ ครับ
ปปช.ไปเชิญพวกนี้มาสอบด้วยเพราะพวกนี้ก็มาพบคุณทักษิณเหมือนกันมาสอบซักถามดิว่าการคุณทักษิณเป็นยังไง
อ๋อ ครับ
จะให้การขัดกับผมไหม นะ คุณก็ว่าไปเลยเขาจะให้การยังไงก็ได้ก็จะเห็นคุณทักษิณป่วยอย่างนี้อย่างนี้ก็ว่าไปแล้วปปช.ก็ไปชั่งน้ำหนักก็แล้วกันว่าผมเท็จหรือทางนู้นเท็จ นะถ้าผมเท็จก็ดำเนินคดีกับผม
อืม
ถ้าทางนู้นเท็จก็ดำเนินคดีไปเลยให้ยกตระกูลไปเลย
ครับ
กรรมการก็บอกว่าโอ้ อย่าหางานให้ผมทำเพิ่มเลย อ้าวผมบอก
อา
มันกระบวนการสอบสวนมันต้องเป็นอย่างนี้นะท่านนะ
ครับ
ผมเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนเก่ามาต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้หมดใครไปพบคุณทักษิณถ้ารู้เอามาสอบให้หมดเลยจะได้รู้ว่าอาการป่วยจริงไม่จริงนะใช่ไหมฮะ
อืม รวมทั้งตัวท่านนายกด้วยนะนายกลูกสาวอะนะก็ต้องไปด้วย
ใช่ ตัวสำคัญเลยใช่ไหม
อ๋อ ต้องไปด้วย
ใช่ไหม นะครับ
ครับ
นะแล้วนอกจากผมก็ พูดถึงเวชระเบียนใช่ไหม
ใช่
เวชระเบียนที่วันนี้ แพทยสภาขอได้บ้างนิดๆหน่อยยังปกปิดไว้ซึ่งแต่ก่อนไม่ยอมให้นะ
ครับ
ผมก็บอกให้ปปช.เนี่ยมีกฎหมายถ้าเรียกเอกสารใดเรียกใครแล้วไม่มานะให้ แจ้งความดำเนินคดีได้มันมีโทษทางอาญานะอย่างน้อย6 เดือน
ครับ
ก็เอาที่ใช้กฎหมายให้เป็นประโยชน์ทำไมนิ่งเฉยล่ะ
อืม ครับ แล้วปปชว่าไงครับ
ใช่ไหมฮะ แล้วก็งำมันไม่เหมือนผมอะผมเป็นคนบังคับใช้กฎหมาย
อืม
นะ ถ้าตอนนี้ผมมีอำนาจนะฝุ่นเกลี้ยงเลยผมไม่ยอมให้เผาอย่างนี้หรอกนะ
ครับครับ
มันผิดกฎหมายทั้งนั้นนะ
อืม
แล้วนอกนั้นผมก็ยกตัวอย่างเรื่องเวชระเบียน
อืม
เวลาผมไปป่วยนะผมเคยป่วยนี่ เมื่อ2 ปีที่แล้วน้ำท่วมปอด แต่ผมมันไม่รู้มันเป็นอะไรหรอกอาการมันต้องแพทย์พอป่วยเข้าปุ๊บวิกฤตเขาเป็นไงเอาเข้า ICU เลย
ครับ
เพราะฉะนั้นแพทย์ที่มาตรวจเบื้องต้นเนี่ยนะ มันมีทั้งแพทย์สมองแพทย์หัวใจแพทย์ปอดนะ3 แพทย์เนี่ยต้องมาลุมตรวจเลยแล้วตกลงเป็นอะไรกันแน่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นในวันแรกจะต้องมีรายงานของแพทย์สามทางเนี่ยเข้ามาชัดเจนเลย
ครับครับ อืม
นะแล้ววันที่2วันที่3ก็แล้วแต่ก็มาตรวจให้ชัดเจนจนกระทั่งอ้อเสรีเป็นน้ำท่วมปอดนะ ไม่ใช่หัวใจไม่ใช่สมองแพทย์หัวใจสมองก็กลับไปทีนี้เป็นหน้าที่ของแพทย์ปอดและที่จะดูแลเรามีนู่นมีนี่เยอะแยะนะครับผมอธิบายไปทีนี้ก็ไปเปรียบเทียบคุณทักษิณกรณีที่
ครับ
ราชทัณฑ์นะรับตัวมาบอกปุ๊บบอกอ้างป่วยอ้างป่วยแล้วเป็นไงแพทย์ราชทัณฑ์สามทางนี่ต้องตรวจต้องมีรายละเอียดในเวชระเบียน
ครับครับอืม
ทำไหมเท่าที่ฟังดูก็ไม่ได้ทำให้พยาบาลตรวจ
อืม
แล้วเสร็จแล้วอ้างว่าป่วยวิกฤตก็ส่งไปโรงพยาบาลตำรวจปั๊บใช่ไหม ไปโรงพยาบาลตำรวจมันก็ต้องเข้าห้องวิกฤตใช่ไหมแล้วก็ต้องให้แพทย์โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยตรวจนะแพทย์สามทางเลยตรวจให้ชัดเจนคุณทักษิณเป็นอะไรบ้างอย่างน้อยใช้เวลา 3-4 วันต้องอยู่ห้องวิกฤตเนี่ย
อืมอืมครับ
ไม่ใช่พอไปโรงพยาบาลตำรวจส่งไปชั้น 14 เลย
อ๋อ
ไอ้ชั้น 4 เนี่ยมันเป็นไม่ใช่ห้องวิกฤตไม่ใช่ห้อง ICU ไม่มีเครื่องมือแพทย์เพื่ออะไรหรอกมันเป็นห้องพักป่วย
ครับ
ห้องพักผ่อนสำหรับผู้หายป่วยแล้วนะ
ใช่ใช่ไม่ใช่ของ ICU
เป็นพักผ่อนนะไม่ใช่
นะครับ
ICU ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆเพราะฉะนั้นไอ้กระบวนการต่างๆนี้มันก็ผิด ใช่ไหมให้ไปสอบให้หมดนะแล้วนอกจากนั้นเนี่ย
ครับ
ว่ามีผู้ที่แพทย์เปิดที่สนใจเรื่องนี้หรือนะต่างๆก็ส่งข้อมูลมาให้ผม
ครับ
นะเรื่องเวชระเบียนมั่งเรื่องอาการป่วยคุณทักษิณเรื่องขั้นตอนการตรวจของแพทย์มั่งผมก็ไปอธิบายแล้วผมส่งเอกสารเหล่านี้ให้ปปช.หมดเอาคุณไปศึกษา
ครับ
นะแล้วไปตรวจสอบ
ท่านเสรีครับ
นะ
ขออภัยครับ
ครับ
ทีนี้นี่ท่านแนะนำไหมว่าควรจะปปชควรจะขยายไปถึงคุณทักษิณหรือท่านรัฐมนตรียุติธรรมหรือปลัดกระทรวงใครต่อใครนี่ หรือว่าควรจะจำกัดเฉพาะ12คนนี้
อ๋อ ไม่ไอ้12 คนนี้ก็ตั้งข้อหาเบื้องต้นเท่านั้นเอง
อ๋อครับ
ไอ้จะไปถึงคุณทักษิณถึงคุณทวีเลยมันถึงแน่อยู่แล้ว
ถึงแน่อยู่แล้วเหรอฮะ
นะกระบวนการสอบสวนรวบรวมหลักฐานไปเนี่ย
อืม
นะมันต้องถึงอยู่แล้วนะฮะ
ถึงใน step นี้หรือ
นะว่า
step ต่อไป
จะเป็นตัวการหรือเป็นผู้สนับสนุน ใช่ไหมฮะ
ครับ
อย่างคุณทวีเนี่ยถ้าสอบไปลึกๆก็จะเป็นตัวการนะครับ คุณทักษิณเนี่ย
อ่า
อาจจะกลายเป็นแค่ผู้สนับสนุนนะ
อ๋อ
ในข้อหานี้นะ
หมายถึงว่า
คุณทักษิณไม่ได้มาร่วมคิดกับเขาแต่ถูกเขาคิดนะนั่นนู่นนี่ใช่ไหม
เข้าใจครับ ขออภัยครับ มันใน step นี้หรือ step ต่อไปครับที่จะถึงทุกคนเนี่ย
มันก็ step เนี้ยล่ะไม่มี step ต่อไปหรอก
step นี้เลย อ๋อ
ครับนะ ทีนี้ผมก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า เอ๊ะ นะเวลาส่งคุณทักษิณไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจแล้วชั้น 14 นะ ผมในฐานะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผมต้องควบคุมตัวคุณทักษิณ
ครับ
นะหนึ่งให้ปลอดภัยก็เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีสองไม่ให้หลบหนีใช่ไหม
ครับครับ
ถ้าโรงพยาบาลบอกกล้องวงจรปิดเสียต้องติดตั้งไม่ใช่เสียแล้วไม่ติดตั้ง ใช่ไหมฮะ มันเป็นสถานที่ของเราของตำรวจนะตำรวจต้องเป็นผู้ติดตั้งแพทย์ใหญ่ต้องติดตั้งผบ.ตร.ต้องดูแลติดตั้งวงจรปิดนะเพื่อดูแลคุณทักษิณเนี่ยนะแล้วนอกจากนั้นแม้กรมราช
ครับ
ทัณฑ์จะส่งเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์มาควบคุมดูแล
ครับ ครับ
แต่ว่าตรงนั้นมันเป็นสถานที่ของตำรวจนะตำรวจต้องจัดนะตำรวจท้องที่มาดูแลด้วย ไอ้พวกนี้จะต้องทำหรือเปล่ามีรายชื่ออยู่ไหม
ครับครับ
นะมีการเบิกเงินค่าใช้จ่ายเบี้ยเลี้ยงอะไรต่างๆไหมอะไรต่างๆ
ท่านเสรี
ต้องทำ
ท่านเสรีครับขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะขออีก1 นาทีท่านลอง
ครับ
พูดแทนใจชาวบ้านผมถามแทนชาวบ้านนิดนึงว่าคดีนี้ถ้ามองด้วยสายตาของท่านเสรีพิศุทธ์เนี่ยคิดว่าจะจบลงยังไงในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
คุณทักษิณหนี
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอ
นะครับ เพราะว่ามันชัดเจนเนี่ย นะครับยิ่งเมื่อวานเนี่ยนะที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาประชุมว่า จะรับไหมเรื่องที่คุณชาญชัยร้องไปว่า พอส่งคุณทักษิณไปราชทัณฑ์ปุ๊บนะแล้วราชทัณฑ์ส่งตัวมาเลยเนี่ยนะมันได้ดำเนินการตามวิทยามาตรา246ไหม
ครับครับ
คือนะขอคุ้มครองชั่วคราวไหมคือตามกฎหมายเนี่ยนะนักโทษเนี่ยโอเคอาจจะไม่ต้องถูกจำคุกอย่างคุณทักษิณนี่ก็ได้ใช่ไหมแต่ว่ามันมีเหตุหนึ่งคุ้มครองขอคุ้มครองชั่วคราวโดยจำเลยเองโดยกรมราชทัณฑ์หรืออะไรก็แล้วแต่ต้องร้องขอต่อศาลเพราะเป็นหมายศาลใช่ไหมอย่างสมมติผู้หญิงคลอดลูกอย่างเงี้ยมันจะไม่ให้ไปติดคุกได้ไงก็ขอคุ้มครองชั่วคราวว่าขอให้คลอดลูกก่อนเลี้ยงลูกระยะหนึ่งก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม ครับครับ อืม ฮะ ครับ อ่าอ่า อ๋อที่ว่ามี อยู่สี่กรณีอะนะสี่กรณีครับ
หรือวิกลจริตมี 4-5 กรณีเนี่ยแต่คุณทักษิณทำไมไม่ขอคุ้มครองชั่วคราวแล้ว
ใช่ใช่ครับ ครับครับ
นะไปจัดการกันเลยเนี่ยมันผิดตรงนี้นี่ถ้าศาลไต่สวนนะ ก็ตั้งองค์คณะเลยก
โอ็เค
ต้องตั้งองค์คณะไต่สวนเสร็จอ้าว
ครับ
คุณละเมิดมาตรานี้จริงเนี่ยถือว่าละเมิดอำนาจศาลจำคุกไปเลยคนละ6 เดือน
ครับ
นะอย่างกรณีคุณพิชิตที่เอาถุงขนมไปนะ
อืม อ๋อเอาละครับ
ยังไม่เกี่ยวกับคดีนี้เลยจำคุกเลย6 เดือน
เอาละครับกราบขออภัย
แล้วคุณทักษิณอ้าวยังไม่ได้ถูกจำคุกใช่ไหมศาลออกหมายใหม่เลยจำคุก
อ่าอ่า
1 ปีใช่ไหม
ครับครับ
ส่วนที่ปปช.กำลังทำอยู่เนี่ยนะมันเป็นเรื่องเจ้าหน้าที่นะทุจริตประพฤติมิชอบทำคุณอุบายช่วยเหลือคุณทักษิณ
ท้ายที่สุด ท้ายที่สุดท่านเสรีก็เชื่อว่าน่าจะอาจจะหนีประมาณนั้นนะครับ
หนี
หนีโอเค
เพราะแกไม่ยอมติดคุกเนี่ย
เอาละครับ
ถ้าแกยอมติดคุกก็ไม่ต้องหนีหรอกใช่ไหม
ต้องกราบขออภัยตามนี้ก่อนนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับท่านครับที่ให้เวลานะครับสวัสดีครับ
ครับ ได้ครับ
พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์
ครับครับสวัสดีครับ
เตมียเวสนะคะอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ใช่โอ้โหตรงไปตรงมา
ฟันธงว่าหนี
หนีโอ้โหนึกไม่ถึง อ้าวช่วงหน้าเป็นเรื่องอะไรคุณหมิว
ช่วงหน้าเป็นเรื่องคาสิโนค่ะ
คาสิโนพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ